วิธีสร้างตัวเป็นเศรษฐีในยุคนี้ต้องรู้อะไรบ้างนะคะ ก่อนที่เราจะมาเปิดร้าน ก่อนที่เราจะทำธุรกิจ ก่อนที่เราจะผลิตสินค้านะคะ สิ่งหนึ่งที่โค้ชอยากจะแนะนำทุกๆคนเลยนะคะ คือการมาสร้างแบรนด์ การเอาตัวเองเนี่ยออกมาเป็นแบรนด์นะคะ มาสร้างฐานแฟนมาเปิดเพจ มาทำสื่อโซเชียลทำคอนเทนต์ให้คนรู้จักให้คนจดจำได้ แล้วก็ให้คนเนี่ยชื่นชอบเชื่อใจซะก่อน ก่อนที่เราจะเอาเงินก้อนโตไปลงทุนเพื่อที่จะทำธุรกิจเพื่อที่จะผลิตสินค้านะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามีฐานแฟนอยู่แล้ว เรามาสร้างเพจ เรามาทำ TikTok เพื่อที่จะดึงผู้คนเนี่ยเข้ามาที่เพจเรา ถ้าเรามีฐานลูกค้าไว้ก่อนอยู่แล้ว ในการที่เราจะทำธุรกิจ เราจะเปิดร้านหรือว่าเราจะผลิตสินค้าอะไรออกมาขายบนออนไลน์ เราก็ขายได้ พูดง่ายๆเลยว่าก่อนที่เราจะลงทุนอะไรอ่ะ ก่อนที่เราจะผลิตอะไรขึ้นมา ก่อนที่เราจะตัดสินใจว่าจะวางแผนธุรกิจยังไง เปิดร้านอะไรขายอะไรเนี่ย สิ่งที่สำคัญมากๆอ่ะคือลูกค้า คือฐานแฟน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวันนี้คุณนึกอะไรไม่ออกเลยนะคะ ยังไม่รู้ว่าจะขายอะไร ยังไม่รู้ว่าจะผลิตสินค้าอะไร ยังไม่รู้ว่าจะเปิดร้านอะไร ทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรนะคะ ยังไม่ต้องไปปวดหัวกับสิ่งเหล่านั้นนะคะ ออกมาสร้างแบรนด์ก่อน แล้วพอคุณทำไปสักระยะหนึ่งนะ คุณจะรู้เลยว่าตลาดต้องการอะไร มันเป็นการ test ความต้องการของตลาดได้ในตัวเองเลยนะคะ เพราะว่าที่เราออกมาสร้างตัวตน ที่เราออกมาสร้าง personal brand เนี่ย เราก็ถามเขาได้นะคะ เพราะว่าเรามีการสื่อสารกับแฟนเพจหรือว่าฐานลูกค้าเราในอนาคตอยู่แล้ว ว่าเขาต้องการอะไร เขามีปัญหาในเรื่องไหนนะคะ แล้วเราค่อยไปคิดว่าเราจะผลิตสินค้าอะไรขาย หรือว่าเราค่อยไปคิดว่าเราจะต่อยอดธุรกิจอะไรจากการสร้างแบรนด์ของเรานะคะ นี่คือ key เด็ด key แพงมากๆเลยนะ ที่คนออนไลน์เขาไม่มาเปิดเผยกันนะคะ แต่สำหรับคลิปนี้พิเศษนะคะสำหรับแฟนเพจของโค้ชเอลิน่าทุกคนเลยนะคะ ที่โค้ชจะเอาเคล็ดลับลับสุดยอดนะคะ มาเปิดเผยให้สำหรับแฟนเพจนะคะ ถ้าใครสนใจที่จะสร้าง personal brand นะคะ เอาตัวเองออกมาเป็นแบรนด์ เอาตัวเองขึ้นมาบนออนไลน์นะคะ ก็สามารถที่จะกดติดตามหรือว่าแชร์คลิปนี้ไปให้กับคนที่เขาสนใจได้เลยนะคะ โค้ชก็ฝากติดตามเพจและก็ทุกช่องทางสำหรับ @coachelina.online ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ